ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะวันนี้ก็เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันศุกร์เนาะศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด นะครับ งวดวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังไม่พลาดเหมือนเดิมนะครับ อรอบนี้ก็มา ทั้งบนทั้งล่างเนาะ บนเนี่ย แปดมาเนาะ แปดมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย กับหลักร้อยนะครับ ส่วนล่างนี่สี่มาเนาะ สี่นี่มาที่มาคู่เบิ้ลเลยนะครับ ก็ถือว่าท่านที่นำไปเป็น ตัววิ่งตัวรูดเนี่ย โชคดีกันนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด เนาะ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องรับชมเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ รูปแบบวางตัวเลขนะครับ ก็เป็น ตารางที่พี่น้องคุ้นเคยกันนะครับ หลักการในการหา ผลลัพธ์นะครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังเป็น เหมือนเดิมอยู่เนาะ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ให้ไปในตารางเนาะก็ยัง เดินดีอยู่เนาะ งวดที่ผ่านมาก็ มาบนมาล่างเหมือนกันเนาะสลับผลลัพธ์นะครับ งวดประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสามตัวบน VIP ก็คือ แปดเจ็ดแปดเนาะ ส่วนล่างก็จะเป็นสี่สี่นะครับ เป็นคู่เบิ้ลเนาะ ก็ถือว่า ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาจะเป็น ล่างเนาะล่างนี่สี่มานะครับ สี่ สี่มาหลัก หน่วยหลัก สิบเนาะ ส่วนบน บนเนี่ย แปดเนาะมาที่หลักหน่วยแล้วก็ หลักร้อยนะครับ ก็ มาบนมาล่างเนาะ ท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็ได้ไปเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับ ยี่สิบมิถุนายนหกแปดเนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางเนาะงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ ให้หกนะครับ หกนะครับเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่ วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบนเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ได้สี่นะครับ แถวที่สองนี้ได้ห้านะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางเนาะ ซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะสี่ ฝั่งนี้เป็นห้าเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นสามนะครับ แถวที่สองห้าห้าแล้วก็หก ตัวนี้ก็จะเป็นสี่นะครับ จากการสังเกตเนาะตัวที่เหมือนกันเนาะก็จะมีสี่กับห้าเนาะมีทั้งแถวที่หนึ่งและ แถวที่สองนะครับก็จะส่งผลต่อการวาง ชุดสองตัวไปด้วยนะครับ ต่อไปเนาะก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ ยี่สิบมิถุนายนนะครับก็จะมีสี่ มีห้า แล้วก็หกนะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะ เ, เริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ สี่ สามเนาะ สี่สี่
สี่ห้าเนาะ สี่หกนะครับ อ่า สี่ห้า โอ้ยเนาะ สี่ห้าแล้วก็ห้าสามเนาะ ห้าสาม ห้าห้า หกสาม หกสี่ หกห้าเนาะอ่า อันนี้ก็เป็น ชุดสองตัวนะครับที่ วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ในตารางนะครับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับการวิเคราะห์เนาะรูปแบบก็ยังเป็นรูปแบบเดิมนะครับ ตารางวางตัวเลขพี่น้องคุ้นเคยนะครับ ง่ายต่อการ จับชุดเพิ่มเติมเนาะกรณีที่มีความเห็น แตกต่างจากลุงไปนะครับส่วนหลักการในการหา ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมเนาะเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ให้ไปในตารางเนี่ยยังเดินดีอยู่เนาะรอบที่แล้วก็มาสองตัวนะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ